สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะพามาเล่น Plants versus. Zombies นะคะ ในด่านพิเศษซอมบอสเซียมนะคะ มีเวลาเหลือ สิบสอง วัน เข้ามาในนี้มีทั้งหมด สิบห้า ด่าน เออ ดังนั้นเราก็มาเล่นกัน เล่นครั้งหนึ่งน่าจะได้ประมาณ ประมาณ สี่ห้า ด่านอะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยนะ โอเค งั้นเราไปด่านที่หนึ่งกันค่ะ เรามาดูกันว่าซอมบี้ซอมบอสเซียมมันจะเป็นยังไง ความจริงมันน่าจะสร้างโลกใหม่ให้เราได้แล้วนะ ไม่เห็นสร้างให้สักทีเลย ไปยืม map มาจากของจีนนะสิ ฟ้าฟ้าตรงนี้เป็นน้ำเหรอ อ๋อ โอเค โอเค จะ จะวางเกาะไว้อย่างงี้ใช่ไหมอ่า ฉันก็ต้องฟาร์มแล้วสินะ เห็ดฟรี คือให้แต่เห็ดฟรีมา เดี๋ยวพี่พุกวางอันนี้ มาแล้วค่ะ ซอมบี้ถือเกาะ เราอะจะไหวไหม เราจะไหวไหม ไม่เห็นหน้าด้วยเหรอ มาเป็นเกาะ ลักษณะคล้ายๆของอ่าอียิปต์เลยอะทุกคน เหมือนอียิปต์เลยอะงำแงมงำเออ เออ ให้ไอ้นี่มาทำไมวะ ให้ทานตะวันมาทำไมวะ ฉันอาจจะต้องเอาถอนตรงนี้ออกใช่ป่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย เอาจะหมดแล้วนี่ ชนะอยู่แล้วนี่ กล้านะ เดี๋ยวลองใส่แผ่นฟูลเอฟเฟกต์โอเคไปบุกใส่แผ่นฟูลเอฟเฟกต์สองอันนี้เลย งาม เหมือนเรียกเป็นปลาหมึกมากินเลย อ่ะใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก งาม โอเค มันเยอะแฮะ สามารถวางซ้อนไว้ตรง อันนี้ได้อีกนะ โอเค ถอนได้แล้วค่ะ เหลืออยู่แค่สองตัว ถอนทานตะวันก่อน ถอนทานตะวันก่อน เอา เอานี้วางได้อีกอะ วางซ้ำวางซ้อนได้ไหมใจเย็นๆ โอ้ ด่านแรกก็ยังง่ายๆอยู่ โอเค ไป ต่อด่านที่สองกันเลยค่ะ ทำไมให้ตัวนี้มาบ่อยจัง อืม ให้ฉันเลือกเอง แต่ว่าเลือกได้ไม่หมด โอเค เอาซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ เอาแพลนไปประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊ก ฟาร์มก่อนแป๊บนึง ฟาร์ม ฟาร์ม บรอกโคลีควรเอาวางไว้ตรงนี้ไหม แป๊บหนึ่งนะ ฟาร์มก่อน บรอกโคลี กบ อ่ะ กบ งับ โอเค plant food มาแล้วค่ะ ใส่กบอีก โอเค แล้วก็ใส่กบอีก ใส่กบอีก เออ ใส่กบอีก บรอกโคลี กบมันจะเคี้ยวนานนิดนึง แต่ไม่เป็นไร มีบรอกโคลีช่วยในระดับหนึ่ง น่าจะโอเคอยู่ เอ่อ อ่ะ บรอกโคลี วางให้ครบทุกแถว แล้วเดี๋ยววางกระบองเพชรไว้ด้านหน้าด้วย ให้มันเป็นหนาม หนามทิ่มขา บรอกโคลีครบทั้งเสร็จแล้ว อ่ะ โอเค สวยงาม ต่อไป กระบองเพชรทิ่มขา กระบองเพชรทิ่มขา ฮึบ โอ้ย จะหมดอยู่แล้วเนี่ย จะหมดอยู่แล้วใช้ plant food ไปเลย นี่แล้วก็กระบองเพชรนะ ถ้าเกิดสมมติพี่ปุ๊กใส่ plant food effect รู้สึกว่ามันจะเทพมากเลยนะ อ้าว <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันไม่ปล่อยไอ้นี่มาวะ ปกติใส่แล้วมันจะปล่อยเป็นหนามออกมาไม่ใช่หรอ สงสัยอัปเกรดแล้วมันเลยไม่เหมือนเดิม อ่ะ ต่อไปด่านสามค่ะ ด่านนี้ให้ Banana Electric มาค่ะ แล้วก็พื้น พื้นน้ำด้วย พี่ปุ๊กว่าเอา Lily Pad ไปก็น่าจะโอเคแล้ว มี Zombie God ด้วยนะ Homing Teaser ของเราตอนนี้ติด ติด Plant Food Effect ด้วย ดีมาก โอเค
The zombies are coming.
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆใส่บรอกโคลีแถวนี้นะ แถวเดียวกัน โอเค ปั๊บ โอ้ เสียงแสบหูมาก ถ้าเป็นไปได้พี่ปุ๊กไม่ค่อยอยากเล่นตัวนี้เลย เสียงมันสุดยอดมาก อ่ะ ค่อยๆ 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 ไป ค่อยๆ ไป ไหนๆก็มาสายบานาน่าแล้วก็เอาให้มันครบทุกแถวเลยมา อ้าวก้อนมาแล้ว เดี๋ยว บรอกโคลีแตกเหรอ บรอกโคลีแตกเหรอ เอาไม่แตกนี่หว่า โอเค เสียง เสียงสุดยอด โอเค ใส่ plant food กับ Electric Pea นะ ไอ Electric Banana โอเค อ่ะ Homing Teaser โอ้โห สุดยอด ไม่น่าใช้เลย ใช้แค่ตัวเดียว ออกมาไม่คุ้มนะ เอามา มา มา Homing Homing ฮึบ โอ้ม ดีมาก คล้ายๆ Heat Seeker เลยนะ เดี๋ยว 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 เอาอีก เอาไปอีก มาม ตายเรียบร้อย ชนะได้เพราะว่า Homing นี่มันติด ติด Plant Food Effect ได้เงิน สองพันห้าร้อย ค่ะ ไปด่านสี่ค่ะ มาสู่ด่านโคลอสเซียมตอนนี้นะคะ เจองูเกงกองด้วยนะคะ ซอมบี้งูเกงกอง เอ้ย ไม่ใช่ หรือว่าซอมบี้เม เมดูซ่า บังคับให้เราเอาไปบล็อกโคลี่ไปนะคะ เราเอาบูมแมลงไปค่ะ ติด Plant Food Effect อีกตัวหนึ่ง รอบนี้เอาพืชไปแบบบ้านๆมากเลยนะคะ ห้ามให้ซอมบี้เลย Flower Tramp มา ได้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  ได้เลย แป๊บหนึ่ง มันเลยมาแล้วอะทำไง เออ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 จัดการไปจัดการไป แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้การ เงินต้องมาว่ะ โอเค ฉันจะต้องจัดการแถวไหนก่อนดีวะเนี่ย ระเบิด Cherry Bomb โอเค แถว แถวสอง งูเกงกอง งูเกงกอง เฮ้ย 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 แถวไหนดีวะเนี่ย โอเค ต้องบองชอยอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เฮ้ย ไอ้งูเกงกองนี่แม่ง น่ารำคาญมาก ระเบิด เออ มีซอมบี้หินด้วย เอ้า เดี๋ยว ซอมบี้ไต้ฝุ่นก็มี ไม่ได้การ เรื่องเงินตอนนี้ เงินดีกว่า โอเค เงินดีกว่า เงินดีกว่า เออ จะว่าไปมันแข็งแรงนะเนี่ย ไอ้บรอกโคลี่เนี่ยแข็งแรงนะ อ่ะเหลือแถวบนแถวเดียวใช่ไหม โอเค เอาบล็อกชอยไปกินไหม อ่ะเรียบร้อย เย่ต่อไปด่านห้าค่ะ แต่ว่าพลังงานไม่มี แต่ว่าพี่ปุ๊กต้องเล่นห้าด่านให้ได้ เพราะว่ามันมีทั้งหมดสิบห้าด่านไง เดี๋ยวหาให้อีกยี่สิบแป๊บนึง ได้มาแล้ว ดูโฆษณาสี่รอบ ได้มาแล้ว อุดหนุน อุดหนุน Plants versus Zombies ต้องดูโฆษณาเขาหน่อย เสียเงินเป็นพัน แต่โฆษณายังบังคับให้ดู <laughs> คิดดู มารอบนี้นะคะ ได้ลูกบอลชายหาดมา อุ๊ย แล้วมีไอตัวถือคบเพลิงมา มาทำไมเนี่ย คนละโลกกันเลยเนี่ย ยิ่งไม่ชอบอยู่ ไม่ไหวจะเคลียร์ ฟาร์มแถวไหนดี เวลาฟาร์มพยายามฟาร์มแถวสามค่ะ ฟาร์มแถวหลังเดี๋ยวเกิดซอมบี้หลุดขึ้นมา แถวหลังจะไม่มีปราการ อ่ะ ไหนๆเขาก็ให้มา เราก็ใส่ให้ไปทุกแถวเลย เอ้ย เดี๋ยวเราจะช็อตด้วยนะ เราตัวช็อตมา เนี่ย มีก๊อต มีก๊อตมาทุกคน ก๊อต ก๊อตมา เออ ช็อต ช็อต ไม่รู้ work หรือเปล่า แต่ระเบิดดีกว่า <laughs> กลัว <laughs> ฉันกลัว โอเค โอ้โห ทุกคน ไม่ค่อยจะ ไม่น่า work เลย จะแตกแล้ว ทำไมมันอืดอย่างนี้วะ ทำไมมันอืดอย่างนี้ ไม่ได้การทุกคน แช่แข็งก่อน ฉันจะทำยังไงต่อไปดีเนี่ย เงินก็ไม่มี ดูโฆษณากันอีกรอบนะทุกคน ดีไหม ดูโฆษณากันอีกรอบดีไหม ไอ้ลูกบอลชายหาดนี่แบบกระหลงปงมากเลยอะ อ๋อไม่เป็นไร ฉันยังมีไอ้นี่อยู่รถเข็น มีรถเข็นอยู่ทุกคน งั้นก็ชนะแล้วแหละ เอารถเข็นช่วย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลย ตุ้ม อ่ะ ให้เหลือกอสอยู่คนเดียว อ่ะ ให้เหลือกอสอยู่คนเดียวเลย อ่ะ เชิญกอสเดินเข้ามา อ่ะ เดินเข้ามา หลีกทางให้กอสหน่อย เล็งเล็งเล็งเวลา คือถ้าเกิดไม่มีซอมบี้อื่นๆเนี่ย มันก็ไม่นั่นแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวนี้ทำไมมันแช่แข็งวะ ตัวนี้มันมีซอมบี้อยู่วะ ตรงเนี้ยมีอยู่วะ มีปะวะ มีเนี่ย มี มีอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอากบมาจัดการกอดก่อน อ่ะเรียบร้อย โอ้โห ด่านห้าแตก แตกไปหลายแถวเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะจ๊ะ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า นะจ๊ะ มี สาม อี พี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย